วันนี้ของเราวงบรรพตนะครับ วันนี้เดินทางมาที่ สกลนครอำเภอ สว่างแดนดินเขาจะเรียกสว่างดินแดน แต่วันนี้เข้าไปที่กรมเราจะทันที่ไหนนะครับที่ เรือนจำอำเภอสว่างแดนดิน นะครับเดี๋ยวตามชมกันนะครับผม
ไปครับ ครับ ไปครับ พร้อมครับ ไปครับ
แต่อันนี้น่ารักมากเลยอะแล้วก็ออกมาซื้อทำไม
ฝากด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน บึ้งหลวงคาเฟ่นะครับผมนะ
ค่ะ
รสชาติกาแฟนี่ต้องบอกว่าสุดยอดเลย เมื่อกี้ผมสั่งแดงโซดาไปแล้ว
ราคาถูกด้วย
สดชื่น ราคานี่ทักมาสอบถามที่เพจใช่ไหมครับ
มีค่ะ
ชื่อเพจอะไรครับ
เรือนจำค่ะเพจเรือนจำเลยค่ะ
เพจเรือนจำนะครับผมนะสถานที่ตั้งก็อยู่ที่เรือนจำ
ค่ะ อำเภอสว่างแดนดิน
อำเภอสว่างแดนดิน
ค่ะจังหวัดสกลนครค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
ขออนุญาตเข้าเรือนจำนะครับ อาจจะ ติดต่อพวกเราไม่ได้สักระยะนะครับ
เรามาเล่นเรามาเล่นเรามาเล่น
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
แต่ข้ารีบหนี ขอบคุณทุกเสียงมือแล้วกันนะครับผมนะฮะขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณที่ช่วยกันตามมาด้วย
เธอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนกับว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืน กำกืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องตาย ฉันก็เคย ฉันก็เจอ แต่ทุกที ฉัน แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ แต่ฉันก็ เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนกันว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน แข็งแรงกว่า ไม่ยอม พ่ายแพ้มัน วันที่ฉันอ่อนแอและหมดแรงหันหลังก้มหน้ายอมรับมัน มีใครบางคนเดินมาบอกกับฉันนั่นมึงกำลังจะไปไหน ฝันที่เรายังร่วมกันฝ่าฟัน หากหยุดตรงนั้นทิ้งมันและเดินหนีไป เหนื่อยก็พักเอาแรงให้ดีเสียก่อนหากมึงเดินไปกูเดินตาม ที่ แม้วันใดที่ใครคนอื่นไม่แลเดียว แม้สุดท้ายจะมีแค่มึงตัวคนเดียว โปรดมองมาทางนี้จงมองมาทางนี้จดจำไว้ให้ดี มึงยังมี คนรักเพื่อนพร้อมกันครับผม ก่อนหมอรวมไปรวมตายจนหัวออก แบ่งปันเรื่องราวมากมายก็สักนิด นะครับผมนะฮะพวกเราเป้บรรพตนะครับผมนะฝากด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับพบเจอกันครับ